ปั๊บไปพุ่น
ใส่ ใส่ มาแล้ว อันนี้ ทักทายสบายดีเนาะสบายดีทุกคนที่ติดตามรับชม พบกับเขยผู้ไทยมื้อนี้ อ่าเป็นช่วงเวลาแรงๆทุกคนตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงห้าโมงแล้วเนาะแต่ว่ามันแดด เพราะว่าฝนเขาก็ตก ไปบางบดลนี่เนาะ อันนี้เป็นแดดหลังฝนตอนนี้ เรากำลังมาฮอดเถียงนาบ่บอลทุกคนเลย บ่บอลว่ามีนกฮ้องอยู่แถวหน้าเพิ่นมาสู่แหน่เพิ่นว่าสิไปฮับไปหาต่อนก กำลังมาฮับเพิ่นทุกคนเลยกำลังฮอด มื้อนี้สิพาทุกคนมาต่อนกกระตุงเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ต่อ อ่ารถเติบแหละแล้วก็หลายคลิปแหละที่บ่ได้พาทุกคนเราต่อนกกระตุง มื้อนี้มาติดตามมานำกันทุกคนมื้อนี้สิเป็นอะไรมานประมาณอะไรก็รุ่นมานำกัน นี่กำลัง ทีมมันบ่าวบอลกำลังมาเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง หน้าไม้พุ่นละทุกคนบ่เฮาสิต่อพุ่นเนาะไป เป็นได อยู่แถวใดนกฮ้อง
แค่นี้แหละห้องคู่มือนกนะ
โอ้
ห้องกลางคืนก็ยังห้องนะ
เพิ่นบ่ทางโน้นบ่ ลักไฟพุ่นบ่
แม่นละ
โอ้ไปเดี๋ยวลองเบิ่งมื้อนี้เป็นอะไร ฮอดหน้าไม้เลยทุกคนเลย กำลังเตรียมการอยู่อุปกรณ์เฮาก็คือเก่าหั่นละ อ่ามีฮุดนกกุลแล้วก็ มีขึ้นเมื่อกี้นี้ นี่วางใกล้ๆนี่เฮามามันแล่นข้ามทางทุกคนเลย แต่เฮาแนมบ่คักตัวผู้ตัวแม่แต่ว่า ลองต่อเบิ่งนะ เดี๋ยวยับลงไปต่อลองรูปหน่อยนึง ไป ขึ้นมนขึ้นมน มาพี่มาพี่กล้องนี้ถ่ายฮะ โอ้โหเรียบร้อยทุกคน
ที่จริงมันถึกแต่เฮิงแล้วได้เบิ่ง
โอ้ยเฮามากัน เฮามัน แนมบ่เห็น
แบบว่า
ปลาหญ้าบัง
มันถึกแหละมันมันดึงออกไปแล้วก็ไปยืนห้องอยู่หันนะ
โอ้ย โอ้ยบึงคอหุ่น คอหุ่นจน
นี่มันมันมาจิกจนขาดเลย
โอ้
มันมานทุกคนหนึ่งแต้ม
โอ้
ถือว่าโดนแล้วที่เราบ่ได้ออกล่าได้
เออ
ถือว่ามาวันนี้ก็มันอยู่
แต่ก็ อันถือว่าเรียบร้อยนะทุกคน จุดที่สองก็มีแต้มแล้วทุกคน โอเคอยู่ แต่ว่าเฮาปลาเฮิงเนี่ยพอเฮาบ่ฮู้ว่า มันบ่ถือหรือบ่ถือนะว่าเฮาลี่อยู่ไกลเติบทุกคน พูดไปนั่งอยู่พู กกพิกพูเนาะ แต่มันแน่มาบ่เห็นทุกคนว่านกมันถือหรือบ่ถือหรือบ่ถือนะ แน่มาเห็นเห็นเห็นมันตีปีกบาทหนึงอยู่ แต่มันมันลังเลระหว่างว่ามันถือขึ้นหรือว่ามันมันโดดเตะหุ่นนะนะ ก็เลยก็เลยใช้เวลาดนเนี่ย
ที่จริง มันก็ยังห้องตอบกันอยู่คือโดนบ่ถือ
เออ มันยังห้องต่อก็เชยอยู่เอามันนกคือบนตื่นในย่านอย่างจะดีเลยว่ะ ก็เลยค่อยๆขยับเข้ามาทีละน้อยเนาะก็เลยมาเห็นมันบิน ตัวพวนมันมานทุกคนหอบนี่ อ่าทุกคน เขากำลังกู้ขึ้นพ่วมแล้วนะ ยังมาบอลยังมัดขึ้นมาแล้วแต่ตอนนี้ เบานิว เบานิวเพิ่นโทรมาหาเฮาว่าเพิ่นพ่องูสิง อยู่หน้าอยู่หน้าเฮาพุ่นเนาะแต่ว่าตอนนี้เฮายังอยู่บ่อนเฮาต่อนกหน้าเฮาต้องไปอีกไปอีกไกลเติบเฮาแล่นกลับทางเก่าอีกทุกคนเด้ เพิ่นว่าเพิ่นพ่องูสิงงูสิงกันขึ้นอุ้มเพิ่นว่ามาลัดซอยแน่ ไปเดี๋ยวลองแล่นไปเบิ่งทุกคนมันสิเป็นอะไรเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อยสำหรับลองไปรุ่นเบิ่งทุกคนไป ฮอดแล้วทุกคน แม่นบ่ นี่แหละอุ้มนี่วะ นี่ทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นเห็น งูอยู่นี่อยู่ซั่น ใช่แหละ
ผู้แรกเขาไปส่องอยู่ใน
ถือว่าได้ไป
โอ้ย มันปบหรือบ่
เอาเอา หัวหาม
เห็นบ่
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคน โอ้แต่ว่าถ่ายถ่ายถ่ายนี่คือสิบ่เห็น
เป็นงูแล้วอยู่เทิงนะ
เอากล้องไปจับจะเลยว่ะ
แต่ว่ามัน
ถ่ายนี่คือสิบ่เห็นแต่คนนี่นี่
มันก็ใหญ่อยู่สำดำผ้านะเดี๋ยวเราสิเตรียมรัดก่อน
นี่นี่นี่
มันก็อยู่สูงแต่ว่าเราบ่ได้เอาอาวุธหยังมาเลยมัน
ขาวๆนี่ทุกคน กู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  หาหาหาแนวรัดก่อนทุกคนบัดนี้ เบิ่งเบิ่งจากท้องคือสิงูสิง เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนเด้อแป๊บหนึงเด้อ เอิ้นหมามารัดรถ หาไม้ก่อนทุกคนจะตีบุทันจะไล่บุทันมัน เอาโอเค พร้อมเลย มามันสิไปทางไหนบอกไงเด้อ พอตอนนี้อุ้มน้าเท่าแนวไม่เห็นเลย
ลงทางซ้ายหรือขวาบัดนี้
เห็นไหมตะบันตะบันทางนี้ทางนี้ พี่พี่พี่มันจึงแล้วนี่ แต่ว่ามันอยู่เทิงหัวเอาไปเทิง <laughs> นี่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ทุกคนนี่นี่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่ถึงปะ ไม่เต้าถึงปะ
เออถึงอยู่
ตีเลยตีเลย <laughs> นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงปะหัวกลับขึ้นแล้ว
ถึงแล้ว
ขึ้นทั้งแล้วขึ้นทั้งแล้ว พูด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 
ถึงแล้วถึงแล้ว แต่บ่แต่บ่อยู่อ่ะ
ถึงคือยังบ่อยู่ยังบ่อยู่ ตีมันมันคอมันอยู่กลางอากาศมันบ่
ถึงบ่คักปะเลย สูงใหญ่เลย
โอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบ เห็นบ่เห็นบ่ ไปข้างไหนล่ะ
ที่ที่มาทางกลาง
ปุ๊บมาเข้าไปเลยทุกคน
ไปไปทางไหน รายงานนะแม่
เออทางนั้นแหละทางนั้นแหละทางนี้แหละ โอ้ตัวกล่องขี่สั้นๆหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวเขา
โอ้เฮากระยานอยู่เลยดิ
ต้องย่างน้ำ มียังอ่ะนะย่านงู
ญาติอยู่แล้ว
เด้เด้มันลงไปหาบอลเด้อ
ไปคอยได้อยู่จะตีแห้งได้สลาลง
ระวังได้ใหม่เด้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 ปั๊บไปพุ่น
ตบเลยได้ดิเดี๋ยวดิ เปิดไปนะ
ใส่ ใส่
ไปไปไป
มาแล้ว อันนี้ไปข้างหน้าอันนี้ไปข้างหน้า
นี่นี่กลับคืนแล้วนี่ไปหัวคน
มาที่บ่เฮ้ย อยู่แล้วเอาอยู่แล้ว
ฮะทุกคน
เอออยู่แล้ว
ฮะ
อ่ะนะ
โอ้โห
นี่ดิ
ฮะ
จับดิ่ง
ใส่ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้
นี่
โหโหบักไงได ว้าโธ่ เกือบไม่ได้กินมันลงหัวหัวไอ้เนี่ยบ่เห็น
ตัดยาน
ถึงยัง
มันมีไข่บ่
สิงทองอีกแล้วเนี่ย
สิงท้องอะไรนะ
อืม
โอ้ขักอยู่
สิงทองแต่ว่ามันใหญ่แล้วมันร้ายเลยมั้
เออ ถือว่าใหญ่เลยนี่นะ
โอ้โถ
เรียบร้อย
จนเต็มไปเล่เลย
ผู้เดียวดีแล้วซ่า
โอ้
ฮะถือว่ามันมานี่
โอ้คักคักคัก
สามคนยังสิได้เลย
โอ้ยมันลงหัวหัวใครเนี่ยไม่เห็น มาแต่ก้ม
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้มันมันทุก
ไปไปเบิ่งผลงาน
นี่เด้นี่ผล
คนมันมัน
ฮะ
งานกัน
ใส่มีหยังแน่
เออ
โอเค
เนี่ยมันมันทุกคน ว้าโตว่าเข่งเลย โอ้ตัวใหญ่เติบเลยทุกคนเลยปูน โอ้ย อุ้ยเกือบไม่ได้กิน ไหลก็ถึกเลยจังหวะเขากำลังชิลอดขามไปหาตะบอลพอดีมันเลยลงความหัวเขาเลยเขาเลยบ่เห็นโอ้แต่หลายคนทุกคนคันผู้เดียวหรือสองคนโอ้ย่านบ่ได้กินแล้วตัวนี้
ไม่ได้กินแล้ว
โอ้มันหมัน ไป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 ลุยต่อลุยต่อ เอาเอางูแล้วเลย บอกนิ้วเพิ่นว่า เพิ่นได้ยินเสียงนกห้องทางนี้อีกทุกคนเลย อยู่บ่ไกลนี่เพิ่นว่า เดี๋ยวไปลองอีกจุดหนึ่งซะก่อนเนาะไปลองต่อนกอันต่อนกมึงอีกจุดหนึ่งซะก่อนจัง จังกลับเนาะ โอ้ทุกคนยังบ่ตายเด้อ ยังบ่ตายเด้อนี่ ยังดูดาวดูดาวอยู่เด้อนี่ ยี่สุดยอด แต่ว่าคันได้จับแบบนี้แล้วบ่ญาติและหายห่วงแล้วแหละทุกคนเลย ได้จุดแล้วทุกคน เอามาหอดบรินกมันห้องอยู่นะ เอาได้ยินเสียงนกห้องอยู่กี้นี่ นี่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเข้าอยู่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ใกล้ๆนี่ทุกคน เร็ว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  อะไรอะไรมองอีกแล้ว คือว่าจุดนี้บ่บ่เตะทุกคนเข่าข้างในสองตัว อู้เวียนขนาดเลยเวียนคักขนาดเลยเดี๋ยวไปเบิ่งเขาจะไปเบิ่งในคลิปคืนก่อนทุกคน แต่ว่าตอนนี้พ้นก็สิตกแล้วทุกคนเลยมืดเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเมื่อเฮ็ดกินกินข้าวอยู่เฮือนก่อนเนาะไป มาฮอดเฮือนแล้วทุกคนแหละ ฝนก็ตกพอดีฮอดเฮือนพอดี คักปัญญัง เดี๋ยวจะเริ่มเฮ็ดกินก่อนทุกคนเดี๋ยวจะเผาแล้วก็เอามาปิ้งเนาะปิ้งแล้วก็ก้อย อ่าเป็นก้อยงูสิงทุกคน
สีสันสวยงาม
อ๋อมีแต่ตีนแตกเลยใส่
ตีใส่แตกเลยวะ อุ้ยกินงูน้อยได้ฮะนะ อ่ามันกินงูน้อยเป็นโตเลย
โอ้
โอ
กินงูเสือก
้ โหดเกิน
ไปหับส้ม ช่องของเขยผู้ไทยของบ่าวบอล
นะมันจะปิ้งสุกแล้วก็ เอามาจีกเอาซีดมันทุกคน หักเอาเลยก็ นี่ ซีดมันออกมานะ
อื
อืมเรียบร้อย นี่ทุกคน เรียบร้อยเลย ก่อนงูสิงเขา อืม มามา อืม เนาะ
อยากวิ่งเลย
มือ เอาเมนู ก้อยงูสิงซะก่อนเนาะ ส่วนเมนูนกเอาไว้มื้อหน้าซะก่อนทุกคนนะ มื้อนี้ได้แนวแซ่บกว่า อืม เป็นไง ช่วงนี้เห็นนั่น บ่าวบอลกับบ่าวว่าเพิ่นได้ ได้งูสิง เฮาก็เบิ่งเฮาก็คิดอยากอยู่นะ แต่ว่ามื้อนี้ ถือว่าสมใจได้กินอยู่ อืม
คันเฮาบ่เอานะมันสินอนนานเลยเลยเนาะ
อืมอืม
มันค่ำแล้ว
มันคือนอนแล้วโรงแรมครับ
อืม
เกือบนะทุกคน ถ้ามันผู้เดียวนี่จังได๋ก็บ่ได้กิน เพราะว่ามันไว้กันสามคนอย่างเกือบ ใครแต่ปลามันบ่หกปานใด ไปเพิ่นแล่นลัดทันก็เลย ไปกินนะ
ครั้งแรกได้หากันได้กินก้อยงู
โอ้
ถือว่า
ปกติเป็น ต้มซั่ว
อ่าปกติมีแต่ต้มกับ สว่า
อืม อันนี้เฮาถือว่าได้กิน เห็ดกินสไลด์มันเห็ดก้อยนะทุกคน อืม ฮอตฮอต
บ่ ภายในสิไปวันจันทร์
อืมครับ ช่วงงูสิงอ่ะ
บ้างเลยไปบ่
<laughs> ก้อย
ก้อยก้อยมันเป็นชั่ว
คิดชั่วร้ายแล้ว
เอา ขออนุญาตกินข้าวกับทุกคน ถือว่าคลิปนี้ก็ลาทุกคนในปลาเขาเลยเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน มื้อนี้ถือว่ามันมาเนาะไปตอนนกแต่ว่าได้กิน ก้อยงูสิง
นกก็ได้เกือบได้สามโต้พู
อืมนกก็ได้โอ้ถือว่าสุดยอดเลยมื้อนี้
เกือบ มันบ่ค่าเกือบเรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวจะไปลองเบิ่งใหม่อีกนกตัวที่ อ่าเฮาต่อตอนที่ค่ำๆนะทุกคน เพราะว่ามันมันน่าจะได้อยู่เป็นตาจะได้อยู่ทุกคนเลย เดี๋ยว
เปลี่ยนหุ่น
นะพอพอ
เอาหุ่นตัวใหม่มาใส่
พอพอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนเดี๋ยวเราจะ อ่ามีอัปเดตลงไปให้ทุกคนได้เบิ่งเรื่อยๆเนาะบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้